ครบรอบหนึ่งปีพอดีพ่อแก่ให้โชคหลักล้านจนครบหนึ่งปีพ่อแก่ก็ให้เงินล้านอีกก็ได้โชครวมไปเสร็จเกือบสองล้านนะ
เราได้ขอกับพ่อแก่ไว้ว่าเราก็ขอโชคขอลาภด้วยและอีกอย่างหนึ่งตั้งใจจะบวชลูกชายได้รับเลยค่ะแสนเจ็ดกว่าตั้งแต่ที่ได้มาบูชาพ่อแก่แล้วก็นับถือพ่อแก่มาหลักแสนนี่สามครั้งแล้วค่ะ
ย้อนกลับไปปีที่แล้วหนึ่งตุลาที่มีพิธีการบวงสรวงเกิดขึ้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเพราะศรัทธาและสร้างพ่อแก่มาโดยการท้าทายพ่อแก่ว่าถ้าพ่อแก่ศักดิ์สิทธิ์จริงออกมาสองคันทะเบียนรถนี้ให้หน่อยปรากฏว่าออกจริงๆพ่อแก่เลยให้โชคหลักล้านจนครบหนึ่งปีพ่อแก่ก็ให้เงินล้านอีกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวเพราะว่าเราอะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมมาแล้ววันที่ไปพักที่นั่นมีคนเล่าให้ฟังมีคนแก่มาเข้าฝัน
พี่ชื่อนงนภัสแสนกรุงหรือเรียกสั้นๆว่าพี่ลุงที่ฝันวันนั้นคือจังหวัดน่านในฝันนี่ลักษณะเป็นคนแก่ผู้ชายเป็นคนแก่ที่ชรามากท่านก็บอกว่าให้ซื้อเลขนี้ทะเบียนนี้ในฝันว่าถูกแล้วเราถูกแล้วดีใจมากพอดีตอนเช้าก็ได้มาเล่าให้พระอาจารย์ฟังว่าเออเนี่ยโยมฝันอย่างนี้นะเป็นเหมือนกับพ่อแก่แล้วพอดีพระอาจารย์ก็บอกว่าตรงกับผมเลยผมก็ฝันว่ามีคนแก่มาบอกว่าเออให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วพอดีวันกลับประสบอุบัติเหตุหน่อยนึงเขาว่ามาชนท้ายรถของอาจารย์อีกก็เหมือนกับเป็นจุดที่ว่าคงจะมาบอกเราว่าเออออกแน่อะไรอย่างเงี้ยตามความเชื่อของเราก็หาซื้อทะเบียนรถอาจารย์ทองเอกค่ะก็นั่งรถคันเดียวกันไป
ซึ่งป้ายทะเบียนอ่ะมันคือเลขห้าหกห้าชนเสร็จพอมาถึงที่นี่ปรากฏว่ารถก็ยางรั่วเราก็เอะใจแล้วเอ๊ะมันสามเหตุการณ์มันต้องมีอะไรแล้วล่ะแล้วเราก็มาคิดกลับกันว่ามันครบหนึ่งปีพอดีนี่นะที่พ่อแก่บวงสรวงองค์ใหญ่แล้วก็ตีตะพลข้ามคืนโด่งดังถล่มทลายแล้วก็ไปซื้อตามปั๊มต่างจังหวัดที่เราไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยมาก็ปรากฏว่าก็ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่สามแล้วก็ถูกเลขท้ายสามตัวก็ได้โชครวมไปเสร็จเกือบสองล้านนะครบรอบหนึ่งปีพอดีพ่อแก่องค์นี้ก็ให้เงินล้านอีกก็เลยมาจัดงานบวงสรวงให้กับพ่อแก่
ก็รู้สึกปลื้มดีใจกับว่าเออเราได้ขอกับพ่อแก่ไว้ว่าเราก็ขอโชคขอลาภด้วยและอีกอย่างหนึ่งตั้งใจจะบวชลูกชายได้รับเลยค่ะแสนเจ็ดกว่าตั้งแต่ที่ได้มาบูชาพ่อแก่แล้วก็นับถือพ่อแก่มาหลักแสนนี่สามครั้งแล้วค่ะ
เป็นความเชื่อส่วนตัวเราไม่ได้เชิญชวนให้ทุกท่านมางมงายแต่ตัวเองเป็นคนชอบเสี่ยงโชคและพ่อแก่องค์นี้เด่นในเรื่องโชคลาภมาที่นี่อย่างเดียวคือมาด้วยใจศรัทธาไม่ได้บอกว่าแต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านเชื่อมจิตเชื่อมใจถึงพ่อแก่หรือยังมีความศรัทธามากขนาดไหนมาด้วยใจศรัทธาเชื่อว่าพ่อแก่ไม่ทิ้งลูกทิ้งหลานอย่างแน่นอนแล้วก็ใครที่ดูอยู่มาที่นี่ถ้าอยากช่วยพ่อแก่จริงๆบนบานที่ทองเหลืองหล่อพ่อแก่ในวันที่สิบธันวานี้สิบธันวาเราจะเททองในส่วนของหล่อตะโพนมุมมองที่บางท่านก็เชื่อบางท่านไม่เชื่ออันนี้โดยส่วนตัวเองนะครับเรามีความเชื่อมีความศรัทธาสิ่งใดที่มันติดขัดอยู่หรือสิ่งใดที่มันเกินกำลังมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาที่มันไม่อาจมีได้เราต้องขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็นเพื่อมาช่วยนำทางเราสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงอันนี้มันเป็นความเชื่อของส่วนตัวของบุคคลท่านลองไปพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองถ้าลองไปแล้ว บางทีมาไหว้มาขอพรที่เนี่ยบางคนไม่เคยเชื่ออะไรแบบนี้เลยมาไหว้ครั้งแรกแล้วทำให้รู้สึกกลับเปลี่ยนเป็นเชื่อขึ้นมาก็มี